ข้อ สี่ร้อยแปดสิบสอง ในการนั้นดาบสเงื้อพระขรรค์แก้วขึ้นโดยประสงค์ว่าจะประหารช้างมงคลที่คอช้างเห็นกิริยานั้นถูกมรณภัยคุกคามก็ร้องขึ้นดังลั่นแม้ช้างม้าและโคอุสุภะที่เหลือได้ยินเสียงของช้างนั้นก็พากันร้องขึ้นแม้มหาชนก็ร้องขึ้นดาบสได้ฟังเสียงนั้นแล้วถึงความสลดใจและดูชฎาเป็นต้นของตน เป็นผู้มีความเดือดร้อนดำริว่ากรรมอันลามกไม่สมควรแก่เราหนอดังนี้แล้วยังหิริและโอตตัปปะให้กลับตั้งขึ้นในขณะนั้นนั่นเองพิจารณากสิณแล้วยังฌานแม้ที่เสื่อมฉิบหายแล้วให้กลับเกิดขึ้นนั่งขัดสมาธิในอากาศแสดงธรรมแด่พระราชากล่าวสอนเสร็จแล้วสั่งให้คนทำลายหลุมยันพิธีให้พระราชาพระราชทานอภัยทานแก่มหาชนแล้วไปยังสถานของตนตามเดิมได้เป็นผู้มีฌานไม่เสื่อมเข้าถึงพรหมโลกแล้วเรื่องโลมสกัสสปะดาบสจบนี้ความย่อเพียงเท่านี้ส่วนความพิสดารข้าพเจ้าได้กล่าวไว้แล้วในอนาคาริยวินัยในหนหลังแลกถาว่าด้วยอินทรีย์สังวรจบ